นครชุมเป็นตำบลเล็กๆในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรแหล่งรวมของชนชาติวัฒนธรรมและภาษาที่มีประวัติยาวนานหลายร้อยปีอยู่ติดลุ่มแม่น้ำปิงซึ่งมีลำคลองที่สำคัญคือคลองสวนหมากเดิมที่เรียกว่าบ้านปากคลองเหนือเพราะคนนิยมหาปลาที่นั่นต่อมามีการรวมบ้านปากคลองเหนือปากคลองกลางและปากคลองใต้เข้าด้วยกันจึงเป็นที่มาของชื่อนครชุมเนื่องจากนครชุมในอดีตเป็นเมืองค้าขายโดยเฉพาะค้าไม้และของจำเป็นอื่นๆจึงมีทั้งพ่อค้าและแรงงานจากต่างถิ่นหลากหลายชนเผ่าทั้งไทยจีนกะเหรี่ยงมอญลาวจึงทำให้มีวัฒนธรรมที่หลากหลายนอกจากนี้ยังมีอาคารไม้กลางชุมชนที่ตลาดเก่าซึ่งยังคงสภาพเดิมไว้ไม่ให้เลือนลางตามกาลเวลา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกำแพงเพชรได้ดำเนินการพัฒนาศักยภาพชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีให้มีศักยภาพบริหารด้านการท่องเที่ยวโดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนงานด้านการท่องเที่ยวมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนเพื่อให้เกิดรายได้มีการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจภายในควบคู่กับการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นมุ่งเน้นการพัฒนารูปแบบนวัตวิถีและบริการด้านการท่องเที่ยวรวมถึงส่งเสริมตลาดด้านการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผู้ประกอบการชุมชนแชมป์และชุมชนท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไปจึงกำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติดีฮอปจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-17 กันยายน 2564 ณ ศูนย์ตลาดโบราณ ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรภายในงานท่านจะได้ชมกิจกรรมแชมป์นวัตวิถีดีฮอปบ้านนครชุม 10 แชมป์เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมที่คัดสรรมาจากปราชญ์และภูมิปัญญาของชาวบ้านได้แก่ แหล่งเกษตรพอเพียงนำแรงบันดาลใจจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ว่าท่านเหน็ดเหนื่อยกับการทรงงานมากมายแล้วเราล่ะเหนื่อยแค่นี้ยังไม่ได้เท่าท่านเลยเลยคิดเอาตอนหลังจากการทำเกษตรแล้วกลางคืนมีเวลาว่างจึงคิดประดิษฐ์แป้งทำรูปกล้วยไข่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกำแพงเพชร จักสานป้าลัดดาบุญปรีเรื่องการจักสานภูมิปัญญาท้องถิ่นที่รวมกลุ่มทำด้านฝีมือออกแบบหลากหลายเป็นการสร้างอาชีพกระจายรายได้ ข้าวต้มลูกโยนป้าแดง นางวิภาสุขสำราญ ปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญด้านประเพณีวัฒนธรรมการทำข้าวต้มลูกโยนจะนิยมทำในเทศกาลออกพรรษา เทศมหาชาติ เพื่อนำไปถวายพระเพบุญให้ปู่ย่า ตายายที่ล่วงลับไปแล้ว และทำจนมาถึงบัดนี้ เมี่ยงคั่วป้าแมว นางสายันแย้มโกเมน เมี่ยงมะพร้าวคั่วตำนานเมี่ยงนครชุม ที่ใครไปมาเมืองนครชุมหรืองานบุญ ต้องมีเมี่ยงเป็นของว่าง รับแขกบ้านแขกเมือง เป็นที่จดขานความอร่อยไม่ปล่อยมือ ประดิษฐ์บายสี กระเช้าใบเตย นางออมสินสุราภา ผู้เชี่ยวชาญการประดิษฐ์บายสี ดอกไม้ใบเตย เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวบ้านนครชุมมานาน ได้ถักทอใบเตยและบายสีรวมกลุ่มกัน โดยป้าออมสินจะเป็นผู้ออกแบบและเย็บบายสีต่างๆด้วยตนเอง มะพร้าวเสวยแม่ช่วย ยายบุญช่วยยิ้มแย้มมะพร้าวเสวย ผู้เชี่ยวชาญขนมไทย มะพร้าวเสวยมานานกว่า 60 ปี ยามว่างได้สอนลูกหลานกวนมะพร้าวเสวย ที่อร่อยนุ่มลิ้นไม่แข็ง หอมมันสูตรโบราณ จนต้องขอร้องให้ทำขายจนทุกวันนี้ ถ่ายทอดภูมิปัญญาชาวบ้านให้ดีเยี่ยมมาก น้ำกระชายไทยสูงเล็ก นายวิโรจน์แสงจันทร์ผู้เชี่ยวชาญคิดค้นน้ำสมุนไพรที่ปลูกอยู่ในบ้านเรานำมาผสมน้ำผึ้งมะนาว ดื่มแล้วต้านโควิดได้จริง แล้วเรามีสูตรน้ำกระชาย น้ำผึ้งมะนาวมากกว่า 10 ปีมาแล้ว ได้สูตรมาจากป้าที่ดูแลยายที่นอนป่วยกว่า 2 ปี ป้าทำให้ยายกิน จนยายเดินดีสะดวก จึงกินมานาน เป็นที่เรียนรู้เรื่องกระชายไทยได้ หากใครมาบ้านนครชุมมาร่วมทำสูตรนี้ได้เลย น้ำพริกคั่วหมู นางทิพรัตน์อินทร์เป็นแม่ครัวฝีมือเอกของบ้านนครชุมกว่า 50 ปี ฝีมือที่ลือเลื่อง มาร่วมทำน้ำพริกคั่วหมูที่เป็นที่ยอมรับของคนที่มาสั่งซื้อกินทั้งเมืองและต่างจังหวัด คลุกข้าวกินกับผักสด ผักต้ม แอมปลา ในสำรับกับข้าว ที่ขาดไม่ได้ในทุกงานบุญต่างๆ ที่แม่ยังต้องไปทำและทำจำหน่ายมากมาย มีสมุนไพรในน้ำพริกมากมาย พริกกะปิ หอม กระเทียม กินแล้วไม่วางช้อน แกงเขียวหวานกล้วยไข่ครูขมิ้น นางอัชราแสงจันทร์ ผู้คิดค้นสูตรแกงเขียวหวานกล้วยไข่ เป็นการนำของขึ้นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชร กล้วยไข่มาผสมผสานกับแกงเขียวหวานสูตรดั้งเดิมของคุณแม่ จนกลายเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชร ปลาตะเพียนฝนร่มเย็น นางจิรพรยิ้มแย้ม พี่ปู อยู่ในชุมชนนครชุมหมู่ 5 สืบทอดภูมิปัญญาจากยาย ช่วยยายยิ้มแย้มที่เป็นคุณแม่ แม่เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนคนโบราณ มักสานปลาตะเพียนไว้หน้าบ้าน และแขวนไว้ที่เปลเด็กเกิดใหม่ เชื่อว่าจะเลี้ยงง่าย หลับง่าย และทำให้บ้านอุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุข มีการสานด้วยใบเตยหอม หรือใบลานที่หาวัตถุดิบในพื้นบ้านได้ง่าย และปลูกเองที่บ้าน บ้านนครชุมแห่งนี้จึงถูกเลือกเป็นตัวแทนแห่งตำนานมรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทย แห่งอารยะสุโขทัย ทุกวันนี้บ้านนครชุมมีความพร้อมในทุกด้านที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ และเป็นหนึ่งในชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี ในรูปแบบชุมชนท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ รูปแบบศิลปะวัฒนธรรม ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกำแพงเพชร และอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวตำนานมรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทยในครั้งนี้
แม่สีเอ๋ยแม่สีสาวหงเชิญเจ้ามาลง แม่นางสร้อยทองเชิญพี่ชวนน้องเชิญแม่ทองสีเอ๋ย แม่สีเอ๋ยแม่สีสวยตะ ยกมือไหว้พระเอ๋ยจะมีคนชม ขนคิ้วเจ้าก็ต่อ คอเจ้าก็กลมชักผ้าปิดนมชมแม่สีเอ๋ย แม่สีเอ๋ยแม่สีเอวกลมห่มผ้าสีทองจะลอยละลองเข้าในห้องไหนเอ่ยจะลอยละลองเข้าในห้องใครเอ่ยเจ้าพวงมาลัยควรหรือจะไปจากห้อง จะลอยละลองเข้าในห้องไหนเอ่ยจะลอยละลองเข้าในห้องใครเอ่ย